เอาไปเจ๊ มันเจ๊โอ้ โอ้ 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 คนแรกเลยเจ้า
ใส่กูเลย
ไม่มาวะ ปิดไฟแล้วครับจังหวะนี้
อย่าใช่ปะ
ครับปิดไฟแล้วครับ โอ้มึงตีมั่วว่ะมึงตีมั่วมึงอะ เอาไปเจ๊ มันเจ๊โอ้ โอ้ตัวใหญ่มั้ย โอ้ย
มันมีแต่แล้ว
บักนี่ยังไม่ตาย เจ
แต่เรามาอ๊ยู่บนลงแค่มาลงบนลงมาลงก่อน
โบโลมันใช่ไหม
ข้าตัวยาต้องอยู่ลง
กูไม่มีอาวุธเนี่ยไม่มีแฟร์ด้วย
เดี๋ยวไปแล้วแล้วแม่งรอดแลนใส่กู
ใช่น้ำมันนะ มันเดินติดอ่ะ โอ้ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ที่จริงได้โอ้ โดดใส่เลยอ่ะ
โอ้ได้ไม่ดอท
ไม่ได้
ตีไปดิ โอ้โห
อ้าว
ติดไฟไหม ติดด้วย
หนึ่ง สอง สาม สามแต่ว่าหนึ่ง
โอ้
โยกโยกโยกสุดอ่ะ
ไม่
เอา โอ้เต็มน้าเลยเนาะ
ต้องรอมาก่อนวะ
มึงใส่ชุดแต่มึงล้อไปไกลๆก็ได้
เออ
พอมีเวลาอยู่ประมาณ30 ปี
30เลยเนี่ย
บ่ฮอดตอนบ่ฮอด
มันดับไฟอยู่เจเอาตาย <laughs> ติดไฟตาย
เอา
โอ้แรมเลยค่ะโอ้มืด สดยาเลยเจ
กูมีแทงน้ำมึงก่อน <laughs> อย่าใช่ปะ
เดี๋ยวไปถึงซ่อมเกาะก่อน
ดีที่มันแกน
สวม
เอาเนื้อเอาก้อนเอากันได้เนาะ
ซ่องหางเหรอ ตัวเฮี้ยเลยเจ เป็นหางเดียวกันนี่มั้ย สดยาเข้าให้ เลือดอะไรยังไม่ลดเลย
โอ้โหครึ่งหนึ่งไม่เต็มเหรอเนี่ย ช่องห่างเนี่ย
ได้ยินเสียงเฮงเหรอ
ไอ้ยมีเสียงเพลง ฮะมึงเห็นแซงคือกูบ่
เห็นปะ
นำเลย
มันก็ต้องนำเลยวะ
แล้วมึงป้องกันไว้เลย อ๋อ
อ้าว เก็บมาเลย เฮ้ยโน้ตบุ๊กเจ๊ เกมมิ่ง
เอาจีสติ๊กอะ
แล้วหางนั้นเองไม่ได้ไปเลย
อืม
มึงเยอะจังวะ
กูจะได้คาตานะ
กดบอกไปเลยด้วย เชี่ยงเป็นไกลๆนี่วะ
ยินเสียงป่ะน่ะ
ตัวน้อยๆเจ๊
มันโดดใส่ก่อน
อ้าวอ้าว เจ๊ตีไปดิ เอ้ยเบ็ดเฮ้ย
มึงตั้นกูดอน
ตีไม่ได้ ตีไม่เจ๊ กดเหยียบได้ไหมวะ กดเหยียบแบบ Resident Evil อะ รำคาญมากเลยตัวนี้
มาคัน
เลือดกูยิงไม่มีอยู่
แล้วกูหาขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
มันต้องหลีซาดเลยมันกินแบบไม่ได้ขึ้นเลยอะ
ฮาร์ดดีแหละฮาร์ดสุดเอาทำไมคบไฟมึงนานจัง
<laughs> ไม่นาน
ไม่แต่คบไฟมันก็ไม่ดีนี่
โอ้มึงกว้างยัง อันตรายอันตราย โอ้เจอโซ่อะไรเนี่ย อะไรวะ ปืนไฟฟ้าเหรอ ซัดเลย
เฮ้ยควอดดอน
โอ้
เอ้าทำไมเกี้ยวแดนเดียวอ่ะ
มือปืนไฟฟ้าไปเนี่ย
ไม่ปืนไฟฟ้าใช่
กูอยากคบเพลิง คบเพลิงกูให้เจ๊ โอเค
กูห้ามเมื่อกูเพิ่งคุ้มจัด
ทำไมควอดกูเก็บเล่นเดียว
ไอ้ดอนทำไมงอนงอนวะ
อันเนี้ยได้จึงครึ่ง
ใช่เหรอ แล้วทำไงดี
มีเต็นท์ไหม
เออว่ะ ไม่มีนะ
มันสร้างในถ้ำเลยนะ มันมีซ่องหางเจ๊ โอ้โห
รีรถไงเนี่ย
รีโหลดได้ด้วยเหรอ
อ๋อ เอ้ยรีรถได้กระสุนเอาเก็บไหม
แล้วหางหนึ่งหางได้วะ
เอ้ยกูเอาไปลองใส่
มันขวดบล็อกได้นะ
เออออกไปแล้วแลนแลนยาว
สองหาง โอ้โหนอนบุก
ไอ้หนุ่มข้างควาดเต็มกำลัง
กูเต้นอนบุกปิวไปกระด้านเลยฮะ
นี่จะซ่อมเนี่ยละ
นี่ ทางซ้ายไปได้ปะ มึงลงไปได้ปะ ยังไม่สุดอีกเหรอ
นำจิกูเห็นกูต้องการแซงเจ้ามึง
โอ้ แฟเจ๊ แหลม
สวย
ซึ่งมันจะเป็นทางไม้แล้ววะ
อันนี้หน่อยเขาได้
ฟันเลยเจ๊
ตีนยัน
ตียันเฮีย <laughs> บ่ได้ไงมีควัน
โอ้
โอ้โหมีโคตรใหญ่เลยมันมาได้ตัวได้ไงวะ ปะโถ เออ อ้าว ผมมึงลงไป
เออทางลงหน่อย
ฟันเลยเจ๊
อันนี้งานก็ ไปฟันไง
ซ้าย
เอาสุดแล้ว
ห้อยรอดเจ๊
ต้องลงสินะ
มันตัวลงไปได้อีกเหรอ โดนไปเลยไปได้เนอะ
กดไอ้กัน
โอ้ยมาจับผมเพิ่มพร้อม
เดี๋ยวคาปืนอีกทาง
โอ้มันตะลุลงไปเลย มาเจอตัวอะไรแล้วมั้ง โอ้มันลึกสัตว์ โอ้โห คบเพลิงเจไม่ใช่กอง
ตูดอยู่ตูดอยู่
มึงตูดนานยังวะ แม่
ง่วงนอนแล้วเขานอนเลยไปเลยเนี่ย
เลิก น่าจะมานอนพื้นละ ไปเจ
เอ้ยเดี๋ยวจีดิ่งนะ แกง่วงสิ
เออ เดี๋ยว
โซย เอ้ยอย่างน้อยก็เด็กน้อยไม่ผ่านกลางหรอวะ
ตีเดียวเจ
ฮาร์ดอ่ะ
ไม่ได้ช่วยเลย
ฮาร์ด
หาด่วนๆ
ดูก่อน
ใส่ในเฮฟกาวกูนะ เมื่อกูจะเตือนโอ้โห
อะไรอ่ะ
ซ่องห่างเลยเจ้า
ไม่ใช่ คือทางนี้ดิ คือทางลงนะ
เออแหละ
นี่เพียงลงดอน
ว่ามันต่อกัน
ทางซ้ายตอนนี้
กูจำโครงสร้างมันมีได้
เข้ากันจริง
ซัดเลย
ทางนั้นมันเอ๊ะแต่มันเป็นทางลงนะ
ทางไหนวะ
ทางกลาง มันก็มาโลกตายอยู่นี่
ทางลงเหรอ
มันต่อกันแน่ๆมันจะต่อกับทางซ้ายเหรอ
มั่วจัด เออ แล้วลงเหรอ โอ้โห
ชัดเจนต่อกันจริงด้วย
ร้อนจัด
ไม่มี มันเป็นเช่น ใช้รถไฟเลยนะ
อ้าว อีกแล้วอ่ะ
ป้องนะ
โอ้ เฮีย
โอ้ห้อง ทางนั้นไม่ได้ไปก็
ว่ามันต้อง โอ้โห บนเข้าไป อุ๊ยเหล็ก
เลขดำนะขมิน
รู้สึกกูเจอแห้งวงจรมา อะไรเนี่ย
เออ กูมาเอาอะไรเนี่ย
โอ้ชิ้นส่วนเฮี้ยเลยวะ
ยืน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 ตอน
แล้วไม่เก็บโบขึ้นโคไฟกูอีก เอ้ามึงจะดู <laughs> มาเก็บอะไรวะ อาร์ติแฟกต์อะ แล้วหางไหนต่อหางเดิมเนี่ย
ลอยเฮ้ยโอ้เสียไม่น่าเสียดาย
ไม่มีเฮฟนี่
สุด
อ้าว กูแค่มาเก็บ artifact กูจะขึ้นยังไง โอ้มันขึ้นมาได้ไงวะ
ไป <laughs> ไป
วีแล้ว เจ๊เอาหัวมายองดิ
เสียเลี่ยงแสงค้างนะ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
อันนี้มันเป็นทางต่อ
หางไหนอะไรนี่
ไปนะ ไม่ได้หานวางกูวางลงเอ็น
มันโดดเข้าไปได้ไงวะ
กูเริ่มตามแพทเทิร์นเก่าอันตอน
โอ้
มึงเจาะเสียกเอามาใหม่แย่ๆเนี่ย
ไม่มี <laughs> เฮฟกาว
เฮ็ดเป้าเสียกอะไรเนี่ยดัน
อันเนี้ย อ้าว สุดแล้ว
อันนี้เนี่ย
Energy Drink
มันก็แค่นี้ห่างไปเก่านี่ว่า
บอว่ะ เมนเลย ชัดเลย
คือห่างนี้ได้กงเขา
ห่างเมนเลยซิ
แม่น
มันห่างกระดูกสัตว์ตัวเจห่างเก่า ล็อกกูเจ
อ้าวกูติด
<laughs>
อ๋อผมก็โหด ไม่กดไม่ได้เหรอ
อ้าวแล้วมันสุดแล้วแค่นี้เคยมาอาร์ติแฟกต์
นะ
กลับสู่หันเจ เอ๊ะมันมีหางหนึ่งก็มัน
เราไปหาได้ก็ เลี้ยเนี่ย
ไม่ ขึ้นเร็วได้ไหม
โมเดิร์นใกล้เนี่ย
มันมีหาง ขั้วก็มันเนี่ย
เออมึงอย่าอ้อแอดัน Energy Drink นะมันอยู่ดนจัด
<laughs> ลอยม่วงๆนะเด็ หางได้วะ เมื่อเรนว่าหางขั้ว
แล้ว
กลับสิครับ เมนนะซิ
มันมีห่างหนึ่งอันห่างของกลับ
เออเขาแย้งออกมาเขาจุดกองไฟอยู่นะ
อันเนี้ยห่างมา
ทางซ้าย สัตว์ตรงนี้กวางจัดลงอีก
ลงห้ำตอนเติมเกณฑ์อ่ะ
โคตร จริงเขาก็ลงกันนะ มาห้าข้องเลยสตาร์
อันนี้นั่นน่ะ
เมนนะสู้แต่ละกองไฟกูให้ไม่ได้วะ เอานี่แหละ
ชัดเจนเลย ทางนั้นทางเงา
ไม่รู้ แล้วมันกวางไงวะ เสี้ยวสัตว์ล่างเดี๋ยวมันกวาง
ไม่ใช่สุดๆเลย เดี๋ยว
น้ำเหรอ
โซยโซยเอเนจีกัน
กูก็สดได้ก่อน กระป้องกูมีเสียอะไรเจ๊
พอ
น้ำ ได้ลอยวะเจ
อ๋อ
โอ้กูจะปีนทำไมวะ
แค่เดิน กูต้องการไฟจากมึงเออ
นี่ไฟจากกูเนี่ย เขาว่าคำเขมมักจะมีข้อง
อ่ะ
มีอะไรไหม
มี มีเหี้ยอะไรเลย
มืดจัด
นี่ทางเดียวนะ
เอ้า โอ้
ทางออกได้ปะเนี่ย
ไม่มั้ง
ถ้าทางออกไว้หอแดนไก่
ห่างตอกโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้กูจำได้
อะไร
มันมีสลามนี่เออแล้วเราไม่มีปืนเลย
สลามนะเนี่ย เออเก็บของเก็บของ
เมนนะซิ
เอ้ยจำบ่ที่มันน่าจะมียานะ
เออวะ
นั่นตีน
แล้ว กูจะลงยังไงวะ
ตีนข้างมือเต็มเลย
อ๋อไม่ห่างลง ห่างโอเคมัน ใช่หน้าปืนนะ เอาจริงๆเขาเอาปืนมายิงมันเอ้ยยังไงกวนน้ำเจ๊ กับ
แฟร์ตอน
MRE
ชุดดำน้ำ
โอ้ มอง
ยา
อ้าว ยังเพิ่งเห็นเลย เขาไม่มีปืนไงเจ๊มีปืนแล้วมาทรายสลามนะเขาดำน้ำลงไปนะ เวียนกรรม
มันอยู่ใช่ปะ
อยู่น้ำนี่แหละ
มึงเบิ้ง
อะไรระเบิดหรือไง
ไงไหม
นู่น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 
เฮ้ย
ไม่ตาย ไม่ตายไม่โดน ฟังนั่นเจนึกกูไปแยงกัน มีฮอกตัวมั้
หมดแล้ว นิดเดียว
มึงเลย
เฮ้ยมันได้ใช้แคนนี่หว่าเทปเก้านะซุ
ไม่โดนใส่กูมั้ง เอ้ย energy drink เจ สองอันเลย
ล่ะ
อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ได้
ไปไงเนี่ย
ว่ากูแล้วตามคอมอ่ะ เปลี่ยนแล้วเขาจะเดินกลับ เราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปืน ปืนและทราย
ว่า ไป
เดินกลับสิครับ เอ้ย
นี่ไง
ตายอะ แม่เสียนซะด้วย
อ้าว ได้
<laughs> แค่นี้เหรอเนี่ย
อ่า
เฮ้ยยังไงก็ได้สูดดำน้ำอ่ะนะ เลือดเสือเลยซาร่าแม่งมานอนอะไรในถ้ำวะ
เอามันลอยมาแต่ลุม
แล้วแม่งออกไปไม่ได้โอ้ กดอีมาเดียวทำไมวะ
กูได้เสียงตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้เขียววินกู
อ่าซะเหลือเกิน
โอ้
เควินไปใส่ละ
เขียววินกูให้เจนอนรถได้ปะวะ
เฮ้ยเควินอยู่รถลงให้
เจเห็ดเต้นดิ โอ้นี่มึงทำเต้นเลยเนี่ย กูซ้ายมึงเต้นนะ มันจะเป็นตรงไซฮอนสูง
มีอันหา
มีวะเนาะ สร้างไงวะลืม แล้วไงวะลืมแล้ว โอ้ ไม่ใช่ เราต้อง
กดบีไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวโอ้โหกูจะกดบีกมาเจ๊ บอวางฮาลงไปก่อนโถ่ย ไหนละห้ากว่า
มันก็มีหา มึงบอกว่า
อ๋อนี่ เอส
ลองหาละคาง
แล้วอัน ไม่อะ อันเดียวก็พอแล้วเว้ยนะ วางสิ นี่อันเดียวก็เซฟได้แล้วมึง <laughs> กดเซฟเลยฮะ
เออว่ะ เชื่อทำไมนอนก่อน กูเซฟเมื่อเช้าเอ้ยนอนทำเหี้ยอะไรเช้าหรอ
เออวะ อ้าว อาเจนแม่งโอ้โหหิว โอ้มืด
ไม่เลยนะ
แล้วเจนอนเติมได้วะ
บอกเซฟนะ
โอ้หิวกูจะตายให้ได้ มีโม
มึงรีบดังไฟเลยด้วยกูเอง
สดก่อนไม่รถห้างรถน้ำกูลงฮวบเลยอ๋อเราตาย ลองโอ้โออยู่นั่งไม่เห็นหนึ่งเอื้อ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  ไม่คิว กดเซฟก่อนโอเคเซฟแหละ